สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel EreMez เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้แล้วก็ ยังอยู่กับ Legend of Runeterra นะครับ ล่าสุดก็มี patch ปรับ balance มานิดหน่อยนะครับบางใบก็โดน buff บางใบก็โดน nerf ไปนะครับบางใบก็ไม่โดนเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา มี deck หนึ่งนะครับที่ผมก็ดูเขามาแล้วก็เอามาปรับตามสไตล์ตัวเองอีกทีหนึ่งนะ เป็น deck ที่เขาว่ากันว่าเป็น meta นะแต่ผมก็ไม่เคยเล่นสไตล์นี้มาก่อน ไม่รู้ว่ามันจะ ไหวขนาดไหนนะ เพราะว่า deck นี้เนี่ยมันเท่าที่ลองเล่นดูแล้วนิดนึงเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันจะคล้ายๆ burn aggro นะเป็นแบบ aggro version อัปเกรดขึ้นมานะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่ามันโหดมากมันอย่างนั้นอย่างนี้เลย ก็มาดูนะครับว่ามันจะ โหดตามที่เขาว่าไหมนะ อาจจะอยู่ที่ผมด้วยก็ได้นะครับ <laughs> deck อาจจะโหดนะแต่ถ้าผมเล่นกากก็อาจจะกาก โอเคก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว list deck เนี่ยก็จะ แปะไว้ใต้ description นะครับแล้วก็ในท้ายคลิปด้วยนะ ก็ใครสนใจก็เอาไปจัดเล่นได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามา ลองกันเลยนะครับ โอเคครับตาแรกเจอสเวนนะครับสเวนมากับเดมาเซีย ไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่ายิ่งมันอยู่นานยิ่งมีอัปเดตนู่นนี่นั่นเนี่ย รู้สึกว่าจะมีการ์ดแบบใหม่ๆแบบ deck แปลกๆเนี่ยมาให้ดูอยู่เรื่อยนะครับซึ่งมันหลากหลายดีผมชอบ ไม่ใช่แบบ deck ไหน meta ก็เล่นอยู่แต่แบบเดิมๆอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นมันจะน่าเบื่อไปหน่อย โอเคตอนแรกลงแมงมุมไปก่อนเลยครับ อันนี้เป็นการ์ดที่ดีมากนะครับ Precious Pet พลัง2พลังชีวิต1นะครับแล้วก็ติด fearsome ด้วย ต้นเกมนี่ตีฟรีสบายๆนะครับ หลายๆ deck ก็ชอบเอาไปใช้กันนะ มา
Explosives prime.
ฝั่งนู้นก็น่าจะมาทรงๆคล้ายๆกันนะครับ
I'll try anyone once.
พอดูจากสเวนแล้วเนี่ยก็จะเน้นตี Nexus เหมือนกัน ยังไงยังไง แลกไหมนะแลกไหมนะ เขาไม่ตีนะครับผม โอเค ได้อยู่นะครับ เรา ต้อง
No one's the wiser.
ลงไปคูกันเลย เด็กแบบนี้เนี่ยก็ เหมือนพวก burn aggro ทั่วๆไป นะครับจะค่อนข้าง
I have my orders.
อันตรายถ้า แบบใช้การ์ดหมดมือแล้วปิดเกมไม่ได้เนี่ยก็จะ
For the Empire.
ลำบากนะครับ ซึ่งตอนนี้ผม <laughs> ลงยับ เลย
You for the many.
ไม่รู้ว่าเรารอดไม่รอดนะครับ
This'll shake 'em.
ไปครับวัดดวงว่าเขาจะเอา unit มาแลกกับเราไหม คือเขามี Saboteur 2ตัวนะครับ มือระเบิดถ้าไม่ได้ใช้โจมตีเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ เขาก็เลยจะเก็บไว้ตี ตามที่เห็นเลย เห็นไหมครับ Nexus ไปไวมาก แป๊บเดียวเหลือ9แล้ว โอเคครับได้อยู่
Everything's in place. Behind ya.
2ครับผม
Moving into sight.
แรกครับ ยอมเสีย unit นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เสีย Nexus มากเกินไป ลงตัวเล็กไปก่อนแล้วกันนะครับ เก็บ mana ไว้นิดหน่อย
Try to understand. I matter, you don't.
ก็โคลนตัวนี้ขึ้นมือนะครับ น่าจะลงมาอีกนะครับดูทรงแล้วเอาไม่ลง โอเคครับต่อได้ อีกนะครับ
If they don't break, they'll burn. Make the Empire proud.
ตีไปแล้วกันครับเดี๋ยวเก็บ unit ไว้
Closed.
ป้องกันบ้าง บอกเลยว่าเจ็บหนักครับผมแบบนี้น่าจะ ปิดเกมได้เลยหรือเปล่า เพราะฝั่งนู้นไม่มีไอโอเนียนะครับไม่น่าจะมี deny น่าจะป้องกัน Decimate ไม่ได้ การ์ดไพ่ตายของ Burn Aggro นะครับ สับไปครับผม ยังไงโอ้โห <laughs> ไวจริง ไวจริงนะครับแป๊บเดียว ตอนนี้ถือว่าโชคดีแล้วครับมือดีมือดี มือไม่เน่านะครับก็เลยแบบ flow มากเลย ต้นเกมนี่ลงวัดกันนะถือว่าตาแรกโอเคนะครับผ่านไปได้ดีถือว่าสมคำล่ำลือนะครับ เดี๋ยว เพราะความชัวร์เดี๋ยวเรามาอีกตาหนึ่งครับเดี๋ยว ว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่าเมื่อกี้ฟุกหรือเปล่า ตานี้ <laughs> โอ้โห น่าจะเจอ deck ทรงเดียวกันนะครับ เท่าที่ดูแล้ว <laughs> Noxus Shadow Isles นะครับ เพราะว่า Darius กับ Elise เนี่ยก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เขาใช้กันใน deck สไตล์นี้นะครับ ที่ผมเคยเห็นมา มันน่าจะเป็นแบบกึ่งกึ่ง mirror match อยู่ครับ ถ้าผมคาดเดานะจากที่เห็น ขอให้ไม่ใช่แล้วกัน มือไม่ดีนะครับตาแรกลงไม่ได้ โอเคฝั่งนู้นก็ไม่มีเหมือนกันนะครับถือว่า รอดไป เจอแบบนี้น่ากลัวนะครับ
For the Empire.
โอ้โหแบบนี้ ไปเลยครับเขาจะกันไหมเขาจะกัน ไหมกันนะครับ
Your path ends here.
ผมแลกไป โอเค turn หน้าเราก็ยังลงตัวมือระเบิดได้อยู่นะครับ โอเคโอ้โหตัวนี้ กันไม่ได้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีนะครับ1 mana 3 damage แต่ว่า
Come closer. I don't.
ใช้ป้องกันไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าถึง turn ป้องกันนี่ก็คือเป็นหมันเลย ยังไงยังไง แลกเอลิสได้นะครับจังหวะนี้
We could use a bite.
โอเคเขายอมแลกหรือว่า อาจจะมี วายฟีดป่ะเนี่ย โอเคแลกไปนะครับถือว่าไม่เสียหายมาก ขอลงตัวนี้ก่อนนะครับตาหน้าจะได้ โอ้แต่เขาเอาลูกแมงมุมมากันได้นะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้ม เดี๋ยวหา ลงนี้กันไปก่อน เอาไว้กระทืบแมงมุมนะครับ
Let me show you what I can do.
ไปครับ เอาตัวไหนมากันก็เจ็บทั้งคู่นะครับ แต่ว่าถ้าไม่กันเจ็บกว่านะครับฝั่งนู้น ต้องเลือกละเด็กนี้มันน่ารำคาญอย่างเงี้ยครับคือกันก็เจ็บไม่กันก็เจ็บนะครับก็เลยแบบต้องตัดใจทิ้ง unit พอทิ้งไปเนี่ยก็ไม่มี unit ไปสู้นะครับเพราะว่า unit พลังโจมตีหลายตัวเนี่ยค่อนข้างสูงเลยช่วงต้นเกม แถมมี overwhelm ด้วย <laughs> เอาครับโดนไปก็จุกๆนะ5 damage โอ้โห นี่นะครับ Nexus ยังไปไวเหมือนเดิม ไม่แย่ครับไม่แย่ แมงมุม โอเคครับจัดมาเลย ผม ยังไงดีวะเนี่ยกลัวว่าเขาจะมีการ์ดแบบ something มาฆ่าเรานะ นั่นไงล่ะ มีอะไรนะมีอะไรนะ โอ้โห ฆ่าตัวเองนะผม <laughs> โอเค ไม่เสียหายมากนะ ลงแมงมุมไปอีกตัวนะ เพราะตัวนี้มันกันแมงมุมไม่ได้อยู่แล้วไปครับผม กระหน่ำครับจังหวะนี้ ต้องกันครับไม่กันนี่ตายนะครับ
Let's see what you can do.
กันก็ตายเหมือนกันนะถ้าไม่มีการ์ดมาแก้เนี่ย
Let's get a good look at you.
เอ๊ะ <laughs> เอางี้เลยนะครับ แต่ว่าเราก็ชนะอยู่ดีนะ ฝั่งนู้นน่าจะแบบหมดแล้วอ่ะ โอ้โหตอนนี้โชคดีมากนะ ฝั่งนู้นน่าจะไม่มีการ์ดลงนะ โห ไวมาก ไวมาก ไวกว่าตาแรกอีกนะครับ ก็ deck นี้นะครับ ผมก็สรุปได้ว่ามันก็โหดสมคำล่ำลือนะ แต่ว่าก็ต้องระวัง deck ที่เป็นแบบ Mirror Match อะไรพวกนี้ด้วย เพราะว่ามันจะวัดเลยอะว่าแบบการ์ดใครดีไม่ดี แล้วก็จังหวะการลงการ์ดเนี่ยผิดนิดเดียวนี่แพ้ได้เลยนะครับ ส่วนเมื่อกี้เนี่ยผมเล่นเล่นอยู่แล้วมันก็มีอัปเดตขึ้นมานะ เหมือนจะมีโหมดใหม่เพิ่มเข้ามา ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ เป็นโหมดแลบผมก็ยังไม่ได้อ่านเลย ใช้คำว่า ARAM เหมือนในตัวเกมหลักของ League of Legends ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ผมไปศึกษาแล้วผมมาทำวิดีโอให้ดูนะครับ โอเคสำหรับ deck นี้ก็ประมาณนี้นะครับผมถือว่าโหดแล้วก็รุนแรงแล้วก็รวดเร็วเลยสำหรับ deck Overwhelm นะครับ เดี๋ยวรายชื่อการ์ดต่างๆเนี่ยผมก็จะเอาไว้ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ตรงหน้าจอนี้เลย แล้วก็มีลิงก์ให้อยู่ใต้ description ด้วยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบวิดีโอแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Channel EreMez ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของผมกันสำหรับในวิดีโอเนี่ยผมก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าใน deck หน้านะครับ มาดูกันว่าจะเป็น deck อะไรนะสำหรับในวิดีโอนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ